อย่าร้องดัง อย่าร้องแรงนะ เดี๋ยวเทียนดับ
อ่ะ
เอามาลิเอา
โอเคพร้อมกันหรือยังนะจ๊ะเนื่องจากวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดคุณย่าสมคิดสาดาหรือคุณย่าสมคิดสลับเพชรนะจ๊ะสาวใหญ่จากเมืองลพบุรีนะจ๊ะย้ายถิ่นฐานมาอยู่อุดรกระนวลแล้วก็มาตั้งรกรากอยู่ขอนแก่นแล้วก็ไปไหนไม่ได้เลยอยู่ขอนแก่นยาวมาถึงอายุครบนี่นะจ๊ะตามนี้เลยหกสิบแปดขวบเลยเซยิตมาสิบแปดปีแล้วนะจ๊ะเออแปดปีแล้วนะจ๊ะอ้าว
หกสิบแปดขวบค่ะ
โอเค
อ่ะ
หลานวาลีหลานวาเลน
อ้าว
คุณเอี้ยงชัยนะคะแห่งบ้านดอนบมนะฮะคุณ
แฮม
ทางนั้นด้วยค่ะทางนั้นด้วยค่ะ
ยายน้อยนะฮะ อ่าคุณนุ่นศรีนะครับผมรัตเปียกนะครับรัตมวลนะครับผมวันนี้มาเป็น
ไปยัง
สักขีพยานในการฉลองความแก่ขึ้นอีกปีของยายสมคิดนะครับอ้าว Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
มันจะรีบจบไงมันรีบจบมันจะได้กินเร็วๆมันดับ
to you เออเออ
Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday
to
เป่าเป่าเป่า
เย้เป่ากันเลยจริงๆเลย
โอ้ยดอกมันเปล่าหรอกมันไม่ได้กิน
อ่าขอให้คุณย่าสมคิดเราสุขภาพแข็งแรงอยู่กับลูกหลานตลอดไปนะจ๊ะ
สา
อ่า
สา
หลานๆทุกคนลูกๆทุกคนอวยพรนะจ๊ะ
คุณย่าไม่ได้เป่าเลยแหม
เอาเอาเป่าเป่า
อ่าลูกสาวคนโตครับพี่เจียวลูกชายคนรองครับพี่จอยนะจ๊ะน้องเจมส์นะครับ
เอาให้คุณย่าเป่าหน่อย ให้น้องเป่าหน่อยเอาอะไรเป่า
เอามาเล่นเป่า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 
Happy birthday to you
อ่า
โอเคใครอยากเป่าอีกไหมใครอยากเป่าอีกไหมเอาอีกเป่าอีกไหมเป่าอีกไหม
มารีบเป่าไหม
เป่าอีกไหมเป่าอีกไหมเอาจุดดิจุดดิจุดดิ
โอ้ยมันสิได้กินเค้กวะ
เอาเป่า เอาเป่าอีก
เอาเป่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 า
เดี๋ยวนะย่า อะ
Happy birthday to you โอเค
อ่า น้ำลายนะคะ
พอแล้วเดี๋ยวน้ำลายจะหกไหล
โอเคพอแล้วพอแล้วดีแล้วดีแล้ว
โอเคค่ะ เดี๋ยวปาดให้
ไม่สาย
เรามีสักขีพยานมาอยู่กับเราเยอะแล้วนะฮะ
แต่ม้วนสายตามันจ้องสอ้งคนน่ะเด็ก
โอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาแม่จะให้โอ้อร่อยหอม
หน่อยมันจ้องยังจะว่า สตรอเบอรี่ช็อกโกแลตเนี่ยมัน
ก่อนอุยนะครับผมก่อนอุยครับผม
จ้องมันมันจินตนาการไปแล้ว
หิวมากแล้วนะหิวมากแล้ว
อ่ะโอเค
โอ้ยอย่างนี้ไปอย่างนี้ไปอย่างนี้ไปอย่างนี้เขาอย่างนี้เขา
โอเคค่ะ
อย่างนี้เขาลูกเกดเหรอเก้าลูกเกดว่ามันจะกินอะไรนะ
อะไรนะให้คุณย่าก่อนอย่าเพิ่ง
เขาหนาง้อแล้ว
เริ่มเริ่มนะจ๊ะคุณย่านะจ๊ะหกสิบแปดปีจุ๊บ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 